ยาชมพูชมพู ตีสีน้ำเงินนะโบชมพูเชียร์
ญาญ่าร่วมงานกับพี่กอบเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
พี่กอบขยับหน่อยครับพี่กอบ
พี่กอบ
นึกว่านึกว่าร่วมงานเปิดกล้อง
ย่าชอบสมัย
ด้านหลัง
เสียงเบาๆ
ได้ได้ได้
อุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่า
อ่าได้ไม่เปิดไมค์เหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้แล้วเคลื่อนย้ายทีโอ้
โบบังกล้องค่ะ
ยืนเมาส์ทยางานเลยนะคะ
ดูดูสายตายาย่าบอก
พี่เป้ไป
อ่า เอาเริ่มเลยนะ ญาญ่ามาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็จริง ๆ เป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วค่ะ ก็เลยดีใจค่ะ ตอนที่ Big Camera ชวนมาออกงานในครั้งนี้นะคะ ก็จริง ๆ เขาจะมีอีกประมาณ สอง วันค่ะ ก็จะมีแบบต้องมาพูดแบบ inspiration ให้คนอยากมาถ่ายรูปกันใช่
อืม
ก็วันนี้ได้โชว์รูปที่ย่ารู้สึกว่าแบบ เป็นอันที่เราถ่ายแล้วรู้สึก happy ค่ะ
เออ
หลากหลายมากเลยนะคะในงานกล้องหลายยี่ห้อเลย
ใช่ค่ะ ก็ในยุคนี้ที่ทุกคนแบบว่าชอบถ่ายรูปกัน แบบทุกคนถ่ายรูปมีมุมมองที่แบบแตกต่างกันออกไป ย่ารู้สึกว่างานพวกนี้น่าจะถูกใจหลาย ๆ คนค่ะ มาเลือกกล้องกัน มาแบบมาศึกษาว่ากล้องไหนเหมาะกับสไตล์เรา
อาจ
อย่างญาญ่าเองก็เป็นคนชอบถ่ายรูปเพราะว่าแบบลีลาเขาเรียกว่ามี โบโบรูปของเวลาญาญ่าถ่ายมันค่อนข้างมีเอกลักษณ์
จริง ๆ อะชอบถ่ายรูป อา อาจจะเพราะว่าเราทำงานในวงการนี้แล้วแบบเราเจอตากล้องเยอะ เราแบบเราฟังคนพูดถึงมุมมองกันเยอะ ก็เลยอยากลองดูค่ะ
จริงๆแล้วเราเป็นคนชอบถ่ายรูปหรือชอบโดนถ่ายรูป หรือว่าแล้วแต่ช่างภาพ
ถ้าเอาแบบถ้าเอาแบบจริง ๆ เลยนะ ชอบโดนถ่ายรูปมากกว่า
เออ
อ่า
ใช่ค่ะ แต่ว่า แต่ว่าก็อยากเก็บ moment บางอันนะคะ ใช่
เออ
ต้องเป็นช่างภาพพิเศษด้วยไหมคะ
เอาหมายถึงณเดชน์เหรอ
ไม่ใคร ใครก็ได้ ณเดชน์ถ่ายรูปเก่งมากค่ะต้อง
อ่า
ต้องยอมรับ ต้องยอมรับค่ะ ใช่ๆๆ
แต่ว่าแบบว่าบางคนเป็นแฟนกันเขาอาจจะมองว่าบางคนผู้ชายอาจจะไม่ถ่ายรูปไม่เก่งแล้วก็แบบว่าบังคับผู้
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะมี
หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือ
ปัญหาเรื่องนี้
อันนี้คือสิ่งที่เราทะเลาะกันมากที่สุดในชีวิตนี้
หรอ
คือแบบถ่ายรูปแล้วแบบ โอ้ ไม่ชอบเลยอะ เรา พี่เวลาก็จะอารมณ์เหมือนแบบ
แต่พี่แม่บอกสวยแล้วลูกนี้
แบบ แบบอยากได้แบบไหนล่ะบอกมา อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ซึ่งเราคุยกันแล้ว เราตกลงกันแล้วว่าอะไรที่ย่ารู้สึกว่ายังไม่สวยก็เก็บไว้ในใจ
อ่า อ่า
แล้วก็เราก็พูดดีๆ
อ่า
อือฮึ ไม่งั้นต่อไปนี้เขาจะไม่ถ่ายให้
อ๋อเหรอ
เราคุยกันแล้วค่ะ ก็คือถ้าย่าไม่ชอบย่าก็จะแค่แบบ <chuckles> ถ่ายให้ดูไหม เนี่ย
เอ
อ่า
แค่นี้
อ
เราจะได้ไม่ทะเลาะกันเรื่องนี้
ปกปกติ
จริงๆจริงๆแล้ว
ต่อไป
ก็เก็บไว้ในใจ
ถ่ายเยอะไหมเพราะว่าหลายคนมองว่าถ้าเป็นแฟนกันแบบผู้หญิงก็จะบอกร้อยช็อตร้อยช็อตแต่ดีรูปเดียวอย่างเงี้ยพี่ณเดชน์เป็นอย่างนั้นไหมหรือว่า
ไม่ค่ะ เพราะณเดชน์กดให้แค่สิบ สิบแชะ
อ๋อคือ limit แค่นี้
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องทำ ทำตัวให้พร้อม อยู่ที่เราแล้วล่ะค่ะ
เออเออ
ใช่
ยะ
ๆ ๆ
แล้วเขารู้มุมไหมว่ามุมไหนเราสวย
ยะยะ
เรารู้ตัวเองค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ เขาอยู่ตรงไหนเราก็จะหันแบบที่เรารู้ว่ายังไงเราก็สวย
ย่าเก็บไว้ในใจเยอะไหมคะ
ค่ะ โอ้ ทุกครั้ง
เก็บทุกครั้
หรอ
เป็นเรื่องปกติ ญ่าแบบ มั่นใจมากว่าแฟนจะต้องทะเลาะกันเรื่องถ่ายรูปให้กันและกันทุกคนทุกคู่
แล้วแล้วฝีมือเราล่ะเราถ่ายให้เขาเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ไม่ได้เรื่องค่ะ
แล้วเขาบ่นเราไหมคะหรือว่า
เขาเก็บไว้ในใจ
เขาเก็บ
เก็บ
ด้วยไหม
ไว้ไหม
ไว้ในใจเหมือนกัน
เขาเก็บไว้ในใจเหมือนกันค่ะ
อย่างนี้พอเก็บไว้ในใจแล้วความในใจอยากจะเล่าให้เขาฟังบ้างไหม
ไม่ เพราะว่า
มาระบายกับพี่นักข่าว
เราเราจะไม่พูดกับเขา เดี๋ยวเขาไม่ถ่ายให้แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
แล้วแล้วเขาไม่สงสัยเหรอคะว่าเอ้ยทำไมเราไม่ลงรูปนี้ทำไมเราไม่ลงรูปนี้อะไรอย่างเงี้ย
ลงตลอดนะ
หมายถึงรูปที่เราเก็บไว้ในใจอย่างเงี้ย
อ๋อ ที่ไม่ชอบ อ๋อ ก็ลบสิคะ
รอลบทิ้งไปเลยเหรอ
ลบ ๆ ๆ ใช่เดี๋ยว
ตัดปัญหาไม่มีหลักฐาน
ใช่ ๆ ไม่งั้นเดี๋ยวทุกวันเกิดก็จะมีรูปน่ากลัว ๆ หลุดออกมา <chuckles>
อ่ะแล้วอย่างในไอจีเราส่วนใหญ่เป็นฝีมือพี่แบร์ไหมหรือว่า
ฝีมือทั้งคุณแม่แล้วก็ณเดชน์ อือฮึ
แต่คนก็มองไงว่าเป็นถึงระดับญาญ่ามันยังมีมุมที่มันไม่สวยอีกเหรอ
Oh yeah อะไรที่มาจากใต้คาง อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เลย ตาย ๆ ๆ อย่างเดียว
ก็คือช้อนช้อนก็คือถ้าคนไทยก็คือเหนียงไม่ได้เลย
โอ้โฮไม่ได้ใช่แล้วก็รูจมูก อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ทำไมอ่ะพี่กิมเคยลองเคยลองไหม
ไม่รอดนะ <laughs>
แสดงว่ายายาก็ยอมรับว่าหนูไม่ได้แบบว่า
โอ้โฮทุกมุม
ทุกมุม
โอ้โฮ ถ้าใครมาอย่างงี้ เราก็จะเดินหลัง ถอยหลัง
อ๋อเหรอ
แล้วก็แบบ
อ๋อเป็นมุมสูงหน่อยเหรอ
Yeah like อู้
แล้วแล้วพี่แบร์เคยถ่ายแกล้งไหมแบบว่าก็ช้อน
สวยจังค่ะ ไม่
จมูก
ๆ ๆ แต่พี่แบร์จะมีท่าตอนถ่าย ทุกคนจะเคยเห็นแน่เลยอะ
ถ้าลุมๆเนี่ย
ตอนที่ตอนที่ถ่ายอะค่ะ เขาจะแบบ
ลีลา
อาเขาจะไม่อยู่เฉยอะค่ะ
ลีลาเยอะ
เขาจะแบบ
อ่า
หรือว่า
เออ
ก็จะไหวเยอะค่ะ รูป รูปญ่าที่ไหวเยอะไม่ใช่เพราะว่าเลือกเองนะคะ คนถ่ายให้แล้ว
คนถ่ายไหว
อ๋อเขาอาจจะมีเทคนิคใช่ไหม
มันไหว ใช่ แฟนคลับชอบเขียนว่าแบบ อ้อ พี่ญ่าแบบชอบถ่ายรูปแบบลงแบบให้มันแบบเบลอ ๆอะ
อ่า
ไม่ได้เลือกนะ คนถ่ายให้แบบนั้น
อ๋อซึ่งคน
ถ่ายให้เหรอ
แต่เขาก็ฮิตอยู่นะแบบนั้น
ซึ่งคนถ่ายนั้นเขาเป็นคนสร้างโทนในจีเราเป็นอย่างนี้แล้วต้องลงอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
อ่าเอา
อ่ะพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคิมเบอรี่ที่จัดปาร์ตี้ซาลาโซ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากค่ะ ค่ะ เป็นคืนที่สนุกที่สุดในชีวิต
อือฮึฝั่งสาวๆเป็นไงบ้างเพราะฝั่งพี่แบร์เขาบอกว่าโหสนุกสุดเหวี่ยงมีกิจกรรมเยอะมากเช้ายันเช้า
ก็คือเช้ายันเช้าของเขาเช้ายันเช้าของเรา
ของเราอ่ะ
ของเราก็เช้ายันเช้า
อ่
อ่า
ค่ะ เอ่อ
า
ใช่ค่ะ
กิจกรรมมีอะไรบ้างนัด
โอ้โฮเยอะมาก
ที่สาว
ก็นั่งรถ นั่งรถ Limo
ลิมูซีนอ่า
ๆเออ
เอ่อ มีวาดรูป มี sit down dinner มี like ไป clubbing Yeah เป็น เป็นหลายอย่างที่พวกเราไม่เคยทำด้วยกันด้วยค่ะ
อ่าและอะไรที่คิมเคยขอไว้แล้วเราจะต้องทำตามที่เขาขอ
คิมอยากวาดรูปค่ะ
อ่า
อันนั้นคืออย่างเดียวที่คิมขอ อือฮึ
อ่าแล้วสิ่งที่เขาไม่ขอเราทำให้เขาหมดเลยไหม
เขาขอแค่อย่างเดียว ถาม ถามหนูว่าอะไรนะคะ
หมายถึงว่าสิ่งที่เขาไม่ได้ขอแล้วเราจัดให้ไหมว่าอันนี้เราอยากแบบว่า
จัดให้เป็นพิเศษอะไร
เออ
อ๋อ
เซอร์ไพรส์
มี ก็เช่ารถยาวให้ค่ะอือ
อ๋อ เออ
แต่เขาบอกว่า
มีสิ่งที่เขาห้ามไหมล่ะคะห้ามแต่ว่าเราก็ทำอ่ะ
น้อยมาก
เช่นเช่นอะไร
บอกไม่ได้
หรือว่าที่เราไม่กล้าทำหรือว่าเราที่ไม่กล้าทำเพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวปีหน้าเราจะโดนอย่างนี้
โอ้ไม่มีค่ะ ไม่ไม่ไม่มีอะไรน่ากลัว อือฮึ
เออแล้วแล้วแล้วมีการพูดความในใจกันมาเพราะว่าอย่างหมากกับณเดชน์เขายังมีพูดความในใจกันเรามีมา
เออ
ยังค่ะเก็บไว้งานแต่ง
เอ
เออ เออ
อือฮึ
อ
คือเรียกว่าเป็นงานที่เห็นบอกว่าแต่ว่าคิมกลัวเรามากกลัวเราจัดจัดแบบอะไรที่แบบ อืม
ดูแบบดูแบบ
ค่ะ
เออ
แต่เราก็ไม่ทำอะไรให้เพื่อนตกใจใช่ไหม
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีอะไรไม่ไม่มีมากค่ะน้อยน้อยมาก
อ่ะไม่งั้นพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราไปร่วมงานแต่งเพื่อน
ค่ะ
เออแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นมีน้ำตรงน้ำตาแล้วแบบโอ้โหเราซึ้ง
โอ้โฮแบบเป็นคืนที่ร้องไห้เยอะที่สุดในชีวิตนั่งแบบนั่งแบบน้ำแบบ ใช่ค่ะมันเป็นเพื่อนคนแรกในกลุ่มมหาลัยที่แต่งงานด้วยค่ะก็เลยแบบ
อืม
ค่ะ
มันเป็นความประทับใจ
Yeah ประทับใจมากเลยสวยมากเลยแบบสนุกมากๆมากๆ
อืม
มาย้อนกลับมาถึงตัวเราไหมคะ
มันเห็นภาพงานเราเลยไหมบอกพี่คิมว่าไงบ้าง
ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นงานแต่งเราแล้วเราจะแบบ
บอกพี่คิมว่าไงนะ อะไรนะ
เปลี่ยนเรื่องแล้วค่ะ
เอาเปลี่ยนเรื่อง
งานแต่งเพื่อนแล้วค่ะ
เออ
เออมันมันเห็นภาพเราเลยไหมคะว่าเออของ
เอา มันมันเห็นภาพเรามาเห็นภาพเรามา
ไปภูเก็ตแล้ว
เรามันจะอบอุ่นอะไรแบบนี้
ไปภูเก็ตละ
ก็ก็คิดว่าคงจริงๆอะย่าเป็นคนที่แบบ ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่ร้องไห้ในทุกสถานการณ์ค่ะแต่ว่าตอนที่พี่แบร์ขอทุกคนก็แบบไม่ร้องไห้เหรอไม่ร้องไห้เหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบตกใจตัวเองว่านั่งดูดูเพื่อนแบบเดินลงมาแล้วร้องไห้เฉยเลยก็เลยคิดว่างานตัวเองอะกำลังลุ้นอยู่ว่าจะร้องไห้หรือไม่ร้องไห้
เจอ moment ไหนที่จะต้องเรียกน้ำตาเราได้มากที่สุด
น่าจะตอนที่เดินลงกับพ่อมั้งคะ
ก็คือเรา
เออ
เออยังยังยังไม่ร้องค่ะยังไม่ต้องร้องค่ะ
น้ำตาเราคลอเลยแสดงว่านี่คือเป็นเพื่อนคนแรกในกลุ่มที่แต่งงานไปใช่ไหมนี่คือเพื่อนคนแรกในกลุ่มที่แต่งงานไปแสดงว่าเราเราคือคนที่สอง
คะ ใช่ค่ะ คนที่สามค่ะมีคนหนึ่งก่อน
อ่า
อ๋อคนหนึ่งคนหนึ่งคนที่สองคือแต่งเมื่อไหร่
จริงๆเขาว่าแต่งไปแล้วแต่เขาแค่ไม่มีงานแต่งเฉยๆ
อ๋อแสดงว่าเราคนที่สามก็คือปีหน้า
ย่าคือคนที่สามใช่
ก็คือปีหน้า
ก็น่าจะน่าจะประมาณนั้นแหละ
เออเตรียมงานไปถึงไหนแล้วคะ
ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาบอก
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกันพี่ณเดชน์บอกว่าเขาจะไม่ทะเลาะกันเรื่องนี้เราตกลงกันแล้วว่าเราจะพบกันคนละครึ่งทางมันเป็นตามข้อตกลงนั้นไหม เอ็ม โอ ยู นั้นไหม
ในการเตรียมงาน
การจัดงาน
อ๋อในการจัดงาน
เออเขาบอกว่าจะไม่ทะเลาะกันเหมือนคู่หมากคิม
เออ
เพื่อนมาแกล้งเพื่อนอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ณเดชน์พูดณเดชน์พูดบอกว่าเขาตกลงกับญาญ่าแล้วว่าเขาจะไม่ทะเลาะกันเรื่องงานแต่งงานว่าจะต้องอะไรยังไง
ในการเตรียมงาน
ปกติเราก็ไม่เรื่องการการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ค่อยทะเลาะกันอยู่แล้ว
เพราะญาญ่าเป็นคนตัดสินใจ
No ปกติพี่แบร์เป็นคนฟันธง
แต่เขาบอกว่าความเห็นก็หลาย
เออ
ๆ อย่างที่แบบ plan กันไว้ก็ตรงกันหมดเลยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะตรงกันหมดเลยค่ะ
เราจะให้ใครเป็นคนจัดตัดสินใจให้งานแต่งเราในการเตรียมงานทางนู้นญาญ่าเองหรือว่าจะเป็นณเดชน์
อืม ครึ่งครึ่งค่ะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกันสิ่งที่ญาญ่าอยากเห็นในงานแต่งงานเราญาญ่าได้บอกพี่ณเดชน์ไหมว่าอยากเห็นอะไร
ย่ามีแค่แค่ request เดียวคือสถานที่ค่ะ
ที่
เออ
ที่ที่นอร์เวย์ใช่ค่ะซึ่งอันนั้นก็ยังยังไม่ไปถึงไหนเลยก็เลยยังบอกอะไรไม่ได้
นอร์เวย์
ใช่เพราะพี่ณเดชน์บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าจะต้องที่ไหนกี่ที่อะไรยังไงอีก
<laughs> ใช่ใช่ค่ะก็มันมันยากเรื่องสถานที่เฉยๆเลยค่ะตอนนี้
เรื่องงบด้วยเหมือนกันพี่ณเดชน์ก็บอกว่าเอองบก็สำคัญเพราะว่าจัดสองที่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็กลัวเรื่องนี้เหมือนกันเรากลัวไหมเรื่องนี้ <laughs>
ใช่
ไม่
เพราะมันยังไม่สรุปใช่ไหมมันยังไม่สรุป
ไม่เหรอ ยังไม่สรุปใช่ไหม
ใช่
แต่อย่างที่นอร์เวย์เราเป็นคนจัดการไหมอ่ะเพราะน่าจะชินกับสถานที่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะก็ย่าเป็นคน อีเมลอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นคนทำ
เออเป็น
เพราะว่าพูดภาษาได้ค่ะ
ตอนนี้คือเริ่มเริ่มดีลงานแล้วเนาะ
เอ้ยให้หลุดหน่อย
ในระดับหนึ่งแต่ว่าแบบ not แบบไม่มีอะไรแบบไม่มีใครคุยกับเราเลย เหมือนเราคุยกับตัวเองอยู่ค่ะตอนนี้ใช่ใช่ใช่
ย่าอยากให้มันเป็นแบบว่าดอกไม้เยอะๆอยากให้เป็น feel
I'm not telling ไม่บอก
<laughs>
พี่สาวช่วยไหมคะ
ช่วยค่ะ ช่วยสุดฤทธิ์แต่ก็ยังไม่มีใครคุยกับเราค่ะ
อ่าโอเคไออีกเรื่องหนึ่งย่าที่อ่าสร้างบ้านให้พ่อใช่ไหมคะที่เขาใหญ่
บ้าน
<laughs> ค่ะ
เป็นไงบ้างคะอันนี้คือยังไง
เป็นไงบ้าง
เออเออเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะก็จริงๆคุณพ่อเพื่อนเยอะค่ะแถวนั้นก็เลยแบบคุณพ่อไปบ่อยก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไกลมันไกลพอสมควรค่ะสามชั่วโมงก็เลยรู้สึกว่าถ้าพ่อแบบมีที่พักที่นู่นก็จะง่าย
จะให้เป็น mood ไหนคะจะให้แบบเหมาะกับการเอาไว้ตีกอล์ฟเล่นกีฬาหรือว่าจะแบบพักผ่อนหรือว่ายัง
พักตากอากาศ
เป็นบ้านพักตากอากาศ
อ๋ออ๋ออันนี้คือเริ่มไปถึงไหนแล้วคะ
ลงเสาแล้ว
ฉันก็รอ
ก็มีแต่ผ่านไปได้หนึ่ง
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มต้นลงข่าว
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มใช่ค่ะ
คิดว่ามันจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ที่เรา
ปีหน้า
คุณคุณพ่อว่าไงบ้างคะพอเราตัดสินใจแบบไปสร้างบ้านให้เขา
อ๋ออ๋ออ๋อ
He's happy he's happy ค่ะ happy ค่ะซึ่งพ่อตีกอล์ฟด้วยค่ะก็เลยแบบมีที่ให้เล่น
อันนี้คือ
อันนี้คือที่ใหม่ ใช่
ใหม่ไหมอ่ะ
ใหม่เพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนละที่กับที่พี่ย่าที่แม่เคยลงก่อนอันนี้ที่เป็นเหมือนแบบที่โล่งๆ
อันนั้นแหละค่ะ
<laughs>
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะ
อ่ามีคนงงแล้วค่ะ
แม่กระซิบแม่กระซิบ
มีคนงงแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ yeah yeah อันนั้น yeah
อ่
คือสรุปว่าตอนเนี้ยมีที่เขาใหญ่สองแปลง
เออ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า
ผมได้ยินไหม
อันนี้คุณพ่อเป็นคนจัดการเรื่องเรื่องดีไซน์รูปแบบต่างๆด้วยไหม คะ
No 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 ค่ะย่าค่ะย่าเป็นคนตัดสินใจค่ะ
อยากได้แบบไหน
<laughs>
ตอบคำถามที่ยาก
เอ่อก็เป็นแบบ Tuscan style ค่ะอิตาเลียนนิดหน่อยอือฮึ
ปกติแล้วคุณพ่อเขาเขาจะเดินทางไปที่เขาใหญ่บ่อยขนาดไหนอะ
ก็ทุกอาทิตย์เลยค่ะทุกอาทิตย์เลยค่ะถ้าถ้าพ่ออยู่เมืองไทยก็จะไปทุกอาทิตย์เลยค่ะ
อ๋อย่าต้องตามไปด้วยทุกครั้งไหมครับปกติ
ไม่ไม่ได้ไปด้วยมันไกลอ่ะ
ทำงาน
ใช่ค่ะอือฮึ
เอ
มีทุ่มทุนเท่าไหร่
ไม่มี limit
โอ้ย
จริงอุ้ย
เยอะเลยนะถ้ากันไปไกลเลยนะ
ไม่มีเพดานด้วยนะ
เอาที่เอาที่อยากเอาที่เราว่าสวยค่ะ
อ่า
แต่ก็คือสร้างให้พ่อไม่ใช่แบบว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนหอของเรา
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นณเดชน์ต้องสร้างค่ะ
โอ้ย
มาหรือยัง
ว่าป่า
อ่ะแล้วสร้างยังแล้วสร้างยัง
ยังยังยังค่ะยังค่ะ
ดูพื้นที่ก่อน
อ่า
พี่พี่ครั้งหน้าพี่ถามเลย
ถามณเดชน์เหรอนะเมื่อกี้
เออ
<laughs>
เขาก็ฝากมาถามเหมือนกันนะเออ
เออ
ถามว่าจะไปดูที่ที่ไหนยังไม่ได้ดูที่ด้วยใช่ป่ะเรือนหอ
ถามณเดชน์ได้เลย
เออเพราะว่าถามพี่ณเดชน์เรื่องเลิกพี่ณเดชน์เขาไม่พูดแต่เขารู้ซิปปากแสดงว่าต้องได้เลิกแล้ว
เขาบอกว่ายังไม่ชัวร์
อย่าอย่าอย่าเลิกลาก
อย่าเลย
อ่ะอ่ะ
สรุปได้ไหมคะ
เขารูดซิปเราจะทำท่ายังไงพยักหน้ามาของตก
ปิดปากเราปิดปากเราปิดปาก
ปีหน้าค่ะปีหน้าแต่ว่าแบบแบบไกลหน่อยค่ะ
เออก็คือไปปลายปี
ไม่ปีหน้าก็ปีถัดไปค่ะ
เออ
เออ
ปีหน้า
ก็คือปีหน้าก็คือเดือนนี้เดือนนี้ของปีหน้า
ปีหน้า
งง
งงงง
น้องงงแล้วเนี่ย
แกล้งนะ
โอเคโอเค
โอเคได้
โอเค
เรียบร้อยป่ะโอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
อ่า
อินเสิร์ตกันนะแล้วแกล้งยาย่าได้เลย
ย่าบอกหนูเริ่มงงแล้วหนูเริ่มงง
ชอบไฟมากเลยถ่าย
ขนาดไปคุยกับแม่อยู่เลยบอก
อย่าย่าอย่า อย่าย่าอย่าว่าไป
ไม่
Welcome to Star Society.